อันจุดเด่นสำหรับรถคันนี้ครับคือผมได้จากการทำให้ลูกค้าตกแต่งทั้งภายนอกและภายในทั้งคันเริ่มจากภายนอกก็คือจากสีเดิมก็ทำการกลับสีให้ ทำการ เลาะสนิมออกเอใต้ท้องพ่นกันสนิมยกสูงเปลี่ยนยางทำแม็ก จัดทรงใหม่ หลังคามีออนนิ่งมีแหลกมีฟิล์มใหม่ ภายนอกใหม่ทั้งหมดครับผมแล้วรวมถึงภายในด้วยครับ เลาะใหม่ทั้งหมดเหมือนกัน มีการทำพื้นใหม่แดมกุความร้อนปูฉนวนความร้อน กุข้างใหม่ แล้ว ลวดลายดีไซน์นี้เราก็ทำให้มันร่วมสมัยออกแนวมินิมอลมินิมอลมินิมอลหน่อยครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับช่างบอสครับ
ครับพี่
ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ได้ทราบข่าวของบอสว่ามีรถคันหนึ่งสวยทีเดียวทำจากใจ
ครับผม
นะครับโดยสองมือของตัวเอง ก็เลยวันนี้อยากจะนำเสนอกับท่านผู้ชมครับ คุณบอสครับตอนนั้นที่โจทย์ที่ลูกค้าให้มาเขาต้องการอะไรบ้างครับ
แนวลูกค้าที่ให้โจทย์ผมมาคือเขา ไม่ต้องการอะไรเยอะเรียบง่ายสไตล์แบบคลีนๆโดยที่ลูกค้าให้โจทย์ว่าคันนี้มีตู้เย็นแล้วมีอ่าอ่างล้างหน้าอะไรเงี้ยครับแล้วผมต้องไปทำการบ้านว่า
อืม ครับ
เราจะทำไงให้มันตรงกับโจทย์ลูกค้าที่เขาต้องการใช่โดยสไตล์ที่เราก็จะพูดคุยก่อนว่าลูกค้าอยากได้โทนประมาณไหน
ครับ
อ่ามีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วผมก็ต้องเอาไปทำการบ้านต่อยอดเราจะวางตรงไหนให้มันลงตัวให้มันแมทอ่าเงี้ยครับ รูปแบบอยากได้สไตล์ไหนมีในใจบ้างไหมอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แล้วเรามาคุยกัน
ครับ
อ่าพอเราคุยกันแล้วก็เริ่มผมก็เริ่มดีไซน์สไตล์ผมก็ดิบๆเลยเขียนมือผมจะไม่มีโปรแกรมอะไรมากมายแล้วเพราะเรา
อ่า
ทำเพราะความชอบมากกว่า
อ่าอ่า ดูแล้วเป็นเป็นอาร์ตพอสมควรนะครับ
ใช่ครับเพราะผมจะชอบแนวแบบศิลป์ๆหน่อยเรื่องงานดีไซน์อะไรเงี้ยครับผม ทำกันเองกับทีมงานแบบบ้านๆเนี่ยครับช่างไฟช่างไม้กัน สามสี่ คนเนี่ยครับช่วยกันทำแบบบ้านๆเราไม่ได้มีทีมงานเยอะแยะอะไรครับ
เอาละครับท่านผู้ชมคงอยากจะเห็นแล้วครับว่างาน แบบนี้มินิมอลนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันเลยครับ
โอเคครับมาดูรถคันนี้กันคันนี้เป็นรถ Toyota หัวจรวด แอล เอช หนึ่งเจ็ดสอง ครับผม ก็ผมพาชมนะครับคันนี้ผมทำใหม่ทั้งคันโดยอันดับแรกเปลี่ยนสีครับผมจากเดิมเป็นสีขาวเปลี่ยนเป็นสี ทหารอ่อน
อืม
แล้วก็จะมี ฟิล์มรอบคันครับเป็น black carbon ครับเปลี่ยนให้ใหม่ แล้วเริ่มจากทางกันชนหน้าอันนี้ผมใส่ให้ใหม่ ทรงแบบออฟโรดหน่อย
อ่าจะดูดีนะครับถ้าเกิดใส่วินได้เลยนะครับเนี่ย
ด้วย ใช่ครับ ใช่ครับไปต่อยอดใส่วินได้ครับ
อ่า
แล้วก็จะมีสปอตไลท์จัดทรงให้ครับสปอตไลท์นี้จะใช้สำหรับเวลาเราเข้าป่าแคมปิ้งขึ้นดอยอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเผื่อใช้ในถนนหลวงผมแนะนำ ต้องเป็น ถุงคลุมถุงดำคลุมครับผมถูกต้องตามกฎหมาย หกดวงครับผมเป็น แอล อี ดี
โอ้สบายมากเลยครับเวลาเราเข้าป่าเข้าอะไร
ครับผมใช่เจ็ดนิ้ว ใช่ครับ อ่าผมจะไล่ให้ดูเรื่อยๆนะครับ
ตัวนี้ยางเป็นยังไงครับเนี่ย
เป็นยางเบิกใหม่ให้ลูกค้าครับเปลี่ยนยางให้ใหม่เป็น เอ็ม ที ของ Bridgestone สองหนึ่งห้าเจ็ดห้าขอบสิบห้าครับผม
อืม
ทำการยกสูง สองนิ้วครึ่งถึงสามนิ้วแล้วก็มีการแต่งซุ้มหน่อย
ครับ
อ่าแต่งซุ้มจัดการยกสูงช่วงล่างผมทำให้ใหม่ทำให้ใหม่ครับผมพ่นกันสนิมหรือพ่นกันสนิมจับยกสูง ให้ใหม่ เนี่ยสีเสือจัดการให้ เนี่ยซุ้มล้ออันนี้ใส่เพิ่มให้ครับ
อืม
แล้วก็อันนี้จะเป็นสน็อกเกิลครับผมใส่เพื่อความสวยงามมากกว่า เป็นท่ออากาศหายใจ
ก็ตอนนี้ถ้าเกิดเราติด โซลาร์เซลล์ก็สามารถเป็นท่อหลบลงมาได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ อันนี้จะเป็นบานเกล็ดนะครับ สำหรับว่าเอ่อเวลาเราเปิดกระจกเพื่อให้อากาศมันถ่ายเทประมาณนั้นครับเปิดกระจกแล้วให้ลมมันเข้าอะไรเงี้ยระบายให้อากาศมันโฟโฟครับ
อันนี้เราต้อง fix ไปเลยหรือว่าเวลาจอดแคมป์แล้วเราค่อยติด
อันนี้อันนี้มันมันติดติดตายตัวอยู่แล้วครับเป็น สาม เอ็ม ติดเวลาเราแคมป์เราก็เราก็เปิดกระจกด้านในปุ๊บแล้วมันจะมีลมลมเข้าครับ
อ๋อ
ใช่เหมือนอารมณ์เหมือน
ไม่ต้องถอดเข้าถอดออกอ่า
เหมือน อ่าใช่ไม่ต้องถอดเหมือนรูระบายอากาศ ถ้าเราเปิดไปเลยบางทีมันอาจโจ่งแจ้งเกินไปเงี้ย
อ่า
อันนี้ข้างนอกจะมองออกมาเห็นเนี่ยครับช่องใต้เนี่ย
อ่า
แล้วอากาศมันก็จะถ่ายเท ใช่
โอเค
ใช่สติ๊กเกอร์ข้างลายอันนี้ผมก็ดีไซน์ให้ลูกค้าให้ทั้งหมดครับผม
เอ๊ะภายในรถนี่เรามีการได้ตกแต่งภายในหรือเปล่าครับ
ทำ ทำใหม่ทั้งหมดครับด้านหน้าทำใหม่ทั้งคันนะครับ
โอ้ใส่เบาะใหม่
ใช่พื้นใหม่
พื้นใหม่
พื้นใหม่ใต้เบาะกันร้อนใหม่เบาะใหม่
อ่
อ่าคอนโซลหุ้มให้ใหม่แผงประตูใหม่
ครับ
ตั้งแต่เสา เอ ขึ้นไปบนหลังคาทำใหม่ทั้งหมดครับ
อ๋อ
ยัน กั้นห้องผู้โดยสาร
ครับ
ครับ ทำใหม่ทั้งหมดเลยครับ
รวมทั้ง เอ่อ ม่านด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ม่านม่านด้วยครับม่านด้วยเป็นงานปัก
อ๋อติดฟิล์มให้ด้วยอืม
ใช่ติดฟิล์มให้ให้ด้วยครับ
โอ้โฮ เรียกว่าเกือบจะทั้งคันเลยนะครับเนี่ย
ใช่แล้วก็เซอร์วง service เนี่ยผมทำให้ใหม่ให้ใหม่ทุกอย่าง
อ๋อ
อยู่ที่แต่งาน service จะอยู่ที่ลูกค้าสั่งว่าลูกค้าต้องการให้ทำอะไรบ้างอันนี้ก็ตามบิลตามบิลผมจะส่งอู่ครับผม เนี่ยแล้วก็จะมีทางเริ่มจากข้างบนก่อน จะมี rack หลังคาอันนี้ผมก็ทำให้ใหม่ครับ
ครับ
ขึ้นไปนั่งเล่นอะไรได้
อ๋อ เป็นแบบโปร่งใช่ไหมครับ
ใช่โป่งครับ แล้วรวมถึงบันไดข้างเนี่ยครับ
อ๋อ อืม
เวลาขึ้นไปอ่ะส่วนอันนี้มันจะเป็นสำหรับเวลารถเราติดหล่ม
ครับ
อ่าเราก็ถอดมาถอดน็อตสองตัวแล้วเอาแบบไว้หนุนหนุนล้ออะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ใช่ ๆถ้าหน้าฝนก็มีโอกาสที่จะเยอะเลยทีเดียว
ไม่ได้ใช้ก็ใส่ ใช่ใช่ครับเพราะรถมันเป็นรถอ่าขับสองเราแต่งเป็นสไตล์รถแคมป์ยกสูงมันบางทีมันมีโอกาสที่จะติดหล่มอะไรเงี้ยได้ครับ
อา อ๋อ ครับ
ไอ้ตัวนี้ช่วยได้ครับ เอามาดูทางท้ายรถกันบ้าง ทางทางรถอันนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันสำรอง
ครับ
แต่อยู่ที่ลูกค้าจะเอาไปใช้ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำมันอย่างเดียวก็ได้นะพี่ เราไปใส่เป็นน้ำก็ได้บางทีอ่าใช้เป็นปั๊มสิบสองโวลต์จุ่มไว้อาบท้ายรถอะไรอย่างเงี้ยได้ได้ครับ
ใส่น้ำก็ได้ อา ท้ายรถก็ได้เอออันนี้ก็ ก็ good idea เลยนะครับ
ใช่ครับ
มาถึงข้างรถกันแล้ว
ครับเนี่ยอย่างอันนี้ข้างรถสิ่งที่ผมทำเพิ่มเติมก็จะมี awning ครับผม ออนิ่งขนาด
มัน
สอง จุดห้า ดึงออกไปสามเมตรครับผม
โอ้โฮ เรียกว่าสบายเลย
ใช่ใช้งานง่ายเวลาเราใช้งานก็บิดเนี่ยบิดปุ๊บแล้วก็ บิดแล้วก็เข้าได้เลยเวลา
อ๋อ แล้วแต่ความสูงที่เราจะจัดเนาะ
ใช่เนี่ยครับ ก็แล้วแต่เราปรับบิดบิดพับเก็บ ได้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในรถกันบ้างนะครับผม อันนี้ก็จะมีตัวถ่างประตูผมทำให้เรียบร้อยแล้วถ้าไม่ได้ทำตัวถ่างเวลาเราเปิดมันจะติดซุ้มล้อ
อืม อืม
อันนี้ผมจัดการทำให้เวลาเปิดปุ๊บก็ไม่ติด ใช้ได้เลย
อืม เนี่ยพอแรกเห็นรู้สึก เอ่อ ละมุนตามากเลยครับ
ใช่ มันจะออกแนวแบบ
การใช้สีแบบ
อบอุ่นหน่อยผมต้องการให้อารมณ์มันแบบอบอุ่นเหมือนเราได้นอนพักที่โรงแรม
อา
นี่ครับ
ตัวนี้ก็เป็น
อันนี้ เปิดได้ใช่ครับ
welcome เลยนะเนี่ยอ่าวางของได้
วางเพราะผมกะว่าตอนคืนเราแคมป์ไงครับ
วางกาแฟ
เราก็มาอ้าววางกาแฟหรือว่าวางไฟอย่างเงี้ยเปิดแบบเบาๆเงี้ยเวลาเราแคมป์กลางคืน
อ่าไอเดีย ก็ได้ไอเดียเลย
ใช่แต่มันยังไม่แต่ยัง
ครับเรียกว่า ใช้ทุกประโยชน์เลย
ใช่แต่ยังไม่จบแค่นั้นพี่ผมสามารถทำให้มันดึงออกมาได้อย่างนี้ครับ
อ๋อสามารถเก็บของได้อีก
เนี่ย ไว้อ่าเราทำครัวพอช่วงนี้เราเป็น awning ไง
อ่า
เรานั่งแคมป์กันตรงนี้ทีนี้เราอาจจะทำครัวปิกนิกเบาๆเงี้ยครับ
เล็กๆน้อยๆอ่า
ใช่ครับ ไม่ใช้ก็เก็บ
แล้วก็พับตัวหน้าอ่า
แต่ยังยังไม่จบก็แต่ถ้าเราอยู่ในรถ เราปิดประตูเราก็สามารถเปิดทางนี้ได้ครับ นี่ครับ
อ๋อ เปิดได้สองทางเวลาฝนตกก็สามารถที่จะใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ก็เปิดได้สองทาง
อ๋อเวลาที่จะใช้เป็นครัวก็ดึงออกไป
ใช่
เอ๊ะ ผมว่าไอเดียนี้
ครับผม
เป็นกู๊ดไอเดียเลยนะครับ คือสองประโยชน์
ใช่ครับอันนี้ดีเราดีไซน์ร่วมกับลูกค้า
อืม ก็ดีเหมือนกันครับเวลาฝนตกปุ๊บ
ครับผม
เปิดตรงนี้ไม่ต้องเปิดข้างใน
ใช่ใช่ครับพี่
อ่ะ เรามาดูในส่วนของ detail เล็กๆน้อยๆ
ครับผม
ด้านหน้ารถนี่มีการตกแต่งด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
แต่เป็นงานถัก
อ๋ออันนี้ งานถักครับ
โอ
อ่าส้ไตล์ผมผมจะชอบเป็นงานงานพวกปักทออะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับ
อืม
อย่างเช่นอย่างตัวม่านเงี้ยครับผมก็จะใช้เป็นงานทอมือทั้งหมดครับ
อืม
เป็นผ้าฝ้ายงานทอมือปักทออะไรเงี้ยครับเนี่ยลวดลายต่างๆเดี๋ยวเข้าไปเห็นข้างในเดี๋ยวจะเห็นรายละเอียด
อืม ดูเข้าไปตัวนี้เราติดแอร์ซ้ายมือเลยเหรอครับ
ใช่ครับเป็นแอร์ระบบ ดี ซี ยี่สิบสี่โวลต์ครับ ครับ
อ๋อ เดี๋ยวนี้มันเป็น
ใช่
แอร์คอมเนาะ คอมไฟฟ้า
ใช่ใช่ครับ
สามารถที่จะ เปิดแอร์ได้เลยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ตอนนี้ก็มาในส่วนของ เอ่อ ในส่วนของ สวิตช์ไฟ
ไฟปิดเปิดในรถ
อ่ะ ใช่เข้ามา
ปลั๊กไฟอันนี้เป็น
ในรถ
volume แบบเราหรี่แสงเบาแสงเนี่ยจะสังเกตด้านบน
อ๋อครับครับ
เวลาผมหรี่เบาเนี่ย แสงมากไปเนี่ยหรี่เบาได้
เออ อย่างนี้เราเข้ามาเราก็ใช้ warm light นี่ก็ไม่ ไม่กัดตานะครับ
ใช่ครับอยู่ที่
อ๋อ โอเค
ส่วนรายละเอียดไฟมันจะมีลูกเล่นหลายหลายหลายจุด
ครับ
อย่างอ่ะแบบเราปิดไฟ เราจะเปิดไฟแค่อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้อย่างเงี้ยเปลี่ยนสี
อ๋อ ตรงนี้เออ น่ารักดีจังกระจกนี้มีทั้งทัช
ใช่
ทัชและมีไฟออกมาด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
อ่า
เปลี่ยนได้
อ่า
บางทีเราเปิดหมดมันอาจจะสว่างไปไงพี่เราก็เลยเปิดเฉพาะจุดอะไรเงี้ยได้เหมือนกัน
เออ เออ โอเค เป็นไอเดียแล้ว
ครับผม
แล้วพื้นตัวนี้ล่ะครับ
อันนี้เป็น top top ไม้ไผ่ครับผม
อืม
เป็น top ลายไม้ไผ่
ครับ
เป็นหนา
อันนี้ก็คือเราซื้อมาแล้วเราแปะ ผิวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อไม่
อันนี้อันนี้ที่เอ่อมันเป็นแผ่นสำเร็จมาเลยผมแค่มาตัดตัดเข้ารูปเฉย
อืม อืม เก็บงานเนาะ
ครับ ใช่ใช่ครับอ่าอย่างนี้เป็นลิ้นชักเก็บของเนี่ยครับ
อ่ะ อ่า
ตอนนี้เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ค่อนข้างสูง แล้วก็ด้านล่างก็จะมีกระติกติกน้ำอันนี้ทางเจ้าพี่เจ้าของเขาส่งมาให้ผม
เอามา จะได้
ผมก็วัดทำตามทำตามขนาด พี่เจ้าของสั่งมาให้
อืม ก็ดูดีง่ายๆ
ครับผม
เรียบๆง่ายๆ
ใช่ครับเนี่ยเนี่ยที่ผมบอกว่าบานเกล็ดเวลาเราจะเปิดกระจกเนี่ยให้อากาศมันโฟเราก็เปิดกระจกปุ๊บแล้วมันก็มีอากาศแบบถ่ายเท
อ่ะ
อันนี้
อ๋อ ก็คือเวลาหน้าหน้าฝนนี่เราปิดได้ใช่ครับเวลาที่หน้าร้อนเราเปิดได้ใช่ไหมครับ
ใช่กระจกข้าง ใช่อันนี้กระจกมันฝืดหน่อย ใช่ครับ
อ๋อ
ก็จะเห็นอากาศถ่ายเท
ก็ดีนะครับคือไม่ต้องถอดเข้าถอดออก
ใช่ครับ
โอ้ ตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะเนี่ยตัวนี้
อันนี้ใช่เป็นสิ่ง
ล้างหน้าล้างตา
เนี่ยครับ
อ่า ใช้ปั๊มอัตโนมัติเลย
ปั๊มออโต้ผ้าเช็ดมือก็อยู่ตรงข้างๆนี่เลย
อ่า
แต่ปั๊มตัวนี้มันมีเอกลักษณ์ตรงที่ว่าผมทำให้มันยืดหัวได้
อ่า
เพราะเพราะว่าที่ผมคิดว่าใช้แบบนี้คือเราเปิดกระจกพอเปิดกระจกปุ๊บแล้วเราสามารถเอาเนี่ยยืดออกไปใช้ล้างมือล้างเท้าข้างนอกได้เนี่ยครับ
เออ เออ สองอรรถประโยชน์ได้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 
ใช่ใช่ครับอันนี้ผมตั้งใจทำให้มันเป็นแบบนี้
เออ ไอเดียนี้ก็ ก็ ก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ครับ ใช้ได้ทั้งในรถและนอกรถ
โอเคครับ
ใช่ อ่ะเรามาดูด้านล่างครับด้านล่างก็เป็นระบบน้ำทั้งหมดครับ
อ่า
ถังน้ำดีจะอยู่ทางด้านนี้ครับผมเป็นปั๊มออโต้
อืม
แล้วอันนี้เวลาเราปล่อยน้ำเสียทิ้งลงเราจะมีถังรองอยู่ใต้ท้องรถ
อืมครับ
แล้วเอาไปถังนั้นไปทิ้งในที่สมควรที่จะทิ้งนะครับผม
อ๋อ ก็เป็นไปแค่แค่น้ำล้างมือล้างหน้าธรรมดานะครับ
ใช่ใช่ ใช่เป็นน้ำถังน้ำล้างมือ
ไม่ใช่น้ำน้ำเสียนะครับ
ใช่ใช่ครับพี่อย่างเงี้ยมีดีไซน์กั้นไว้ผมดีไซน์มันโค้ง
โอเค อืม
เพราะว่ารถคันนี้ค่อนข้างแคบ ตอนแรกผมว่าจะปิดจะปิดแบ่งโซนแล้วมันมองดูทึบผมก็เลยดีไซน์มันโค้งให้ให้รับกับกระจกอะไรเงี้ยมันดูดูดูโปร่งทะลุใช่ใช่ครับ
อืม โปร่งหน่อยอ่า
อ่ะเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับพี่ เริ่มจากทางด้านนี้เลยเป็นระแนงอันนี้ผมตั้งใจแบบดีไซน์ให้มันแบบเหมือนหัวเตียง
อืม ดูมันมีเล่นลายเส้น
ใช่ เล่น
เล่นอะไรดูง่ายๆนะครับ
แล้วอย่างอันนี้ผมดีไซน์ทำให้กับเจ้าของรถโดยเฉพาะ พี่เจ้าของรถชื่อ พี่พี่พี่เบียร์ครับอันนี้ผมก็ดีไซน์
อ๋อ บี
ใช่พี่เบียร์ ก็ตัว บี กับอันนี้ของพี่พี่ผู้หญิงชื่อตัว เอ็น ก็เป็นดีไซน์เป็นเรซินข้างในฝังดอกไม้
อ่า โอเค ก็เก๋ไก๋ดีนะครับแล้วก
ใช่ใช่ครับ
็
หมอนเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยรายละเอียดผมก็จะทำให้เป็น
อ๋อนี่ให้หมอนด้วยเหรอครับเนี่ย
เจ้าของรถโดยเฉพาะเนี่ยตัว บี ตัว เอ็นเนี่ยพี่เบียร์กับพี่หนิง
อืม
ก็เป็นงานปักงานทอเป็นงาน
เหมือน souvenir เลยนะครับเนี่ย
งานทอ
เหมือนเป็นที่ระลึกให้เลยนะครับเนี่ย
<laughs> ใช่ใช่ครับดีไซน์คือเฉพาะสำหรับรถคันนี้โดยเฉพาะครับผม
โอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของ หลังคาที่ใช้เป็นลอน ตัวนี้เป็นเป็น
ครับผม
เป็นไม้ประเภทไหนครับ
เป็นพัสดุอ่า ยู พี วี ซี ครับน้ำหนักเบา
อ๋อเก็บเสียงด้วย
ผมเอา งานมา แทนไม้ครับมันน้ำหนักเบาแล้วก็มัน มันจะมีลูกเล่นโดยแบบรางเป็นลอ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 นใช่
อ่า มันช่วยทำให้ดูมีความแปลกตาดีนะครับ
ใช่ครับแล้วเล่นลูกเล่นแบบไฟซ่อนให้มันดูแบบ มี อะไรขึ้นมาหน่อย
ทีนี้เรามาดูทางด้านซ้ายมือของตัวรถกัน
โอเคครับ
นะครับด้านนี้
ทางด้านนี้ก็จะเป็นลิ้นชักครับผม
อ่า
โดยที่ว่ารถคันนี้มันหลังคามันเตี้ยผมเลยทำให้เป็นลิ้นชักเก็บของเล็กๆน้อยๆครับ
อ๋อ ช่วงสั้น
ช่วงสั้นแล้วก็มีดีไซน์แบบมีอันนี้ผมตั้งใจ
อืม เล่นลวดลายริ้วหนึ่งนิดหนึ่ง
มีมิติ
อ่า
คือผมตั้งใจให้มันแบบความที่มันไม่เหมือนกันความแบบโค้งๆขึ้นลงเก็บของได้ครับ
เออ คุณมองถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะนี่นะอ่า
เนี่ย เก็บของได้นิดๆหน่อยๆได้ใช้ประโยชน์ได้
โอเค ตรงผ้าม่านนี่ก็
เนี่ยอย่างม่านเนี่ยครับเนี่ยจะเป็นงานปักเป็นผ้าล้านนาเป็นผ้าฝ้ายแล้วก็ปักทอมือทั้งหมดครับ
ครับ
งานพวกนี้มันใช้เวลาสั่งทำหนึ่งเดือนครับผม
อื
เป็นงานทอ
ม คือตอนนี้เราเป็นส่วนหนึ่งของค่าใช้จ่ายให้กับลูกค้าเลยใช่ไหมครับ
ทุก ใช่ก็คือจบจบทั้งหมดผมทำทั้งคันครับอย่างอย่างอ่าโครงสร้างข้างในอันนี้ผมก็หุ้มหนังใหม่ทั้งหมด
ครับ
ทางด้านประตูฝาท้ายเป็น
อ่า
ทำให้ใหม่ทั้งหมดครับรายละเอียดเก็บให้ทุกจุด
อันนี้ก็จะมีการใส่เครื่องเก็บสงเก็บเสียงอะไรให้หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับมีปูพื้นปูฉนวนทั้งล่างทั้งบนครบเลยครับผมอันนี้จะเป็นผมตั้งใจทำให้เป็นไฟอ่านหนังสือ
โอ้ย ครับ
เวลาเราอ่านหนังสือเราก็ไม่จำเป็นต้องเปิดแค่แบบนอนอยู่เปิดแค่ไฟอ่าเฉพาะจุด
เฉพาะจุดเฉพาะจุดเออ โอเค
เหมือนกันทางด้านอย่างทางด้านนี้ก็มีนะครับยังไม่จบอย่างทางด้านนี้ก็เนี่ยครับเปิดปิด
มีไฟหัวนอน
อ่าใช่หัวนอน
อ่าส่องท้ายรถก็ได้
เปิดเฉพาะจุดใช
ส่องใน่รถก็ได้
มีระบบปลั๊กไฟนอนเล่นโทรศัพท์
อืม
อ่าเสียบตรงนี้ได้เลยครับ
อืม โอเคครับ
แล้วก็เตียงเตียงผมจะมีเอกลักษณ์โดยที่ว่าแต่ละคันผมจะดีไซน์เตียงให้ให้เป็นเฉพาะไม่เหมือนกันเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าออกมามันจะเป็นรูปแบบไหนอันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน
อ๋อ ในส่วนนี้สามารถเปิดได้ใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องครับพี่เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาตัวนี้ออกก่อนนะ
อืม
ผ้ามันจะเป็นงานผ้าแต่ผ้าทุกชิ้นผมสามารถถอดซักได้หมดผมจะทำซิปไว้ให้
อืม
เป็นงานผ้าอารมณ์เหมือนแบบเราอยู่บ้านนะครับ
ครับ
ถ้ามันดูแบบอบอุ่นอบอุ่นนะนี่ครับวิธีการใช้ก็คือเนี่ยครับ
อ๋อ อย่างนี้ก็เกิดไปทะเล
ถูกต้องใช่เพราะ
ก็สามารถที่จะ
เพราะคันเนี้ยไปอยู่ภูเก็ต
อ่า
แล้วผมอยากให้อารมณ์แบบว่าเรานั่งชายทะเลอ่ะพี่เรานั่งชายทะเลหันท้ายเข้าเข้าทะเลแล้วเราแบบอ่านหนังสือมองทะเลอะไรเงี้ยนั่งยืดขาแบบวันสบายๆอะไรเงี้ยครับผมตั้งใจที่จะให้มันเป็นแบบนั้นเลยครับ
อืม เออ โอเค นี่ก็ถือเป็น good idea นะครับก็คือ
ใช่ครับ
อ่า สามารถนั่งเล่นได้ หลังรถได้
ได้บางทีเราใช้ในรถอะไรเงี้ยแล้วมันยังไม่จบแค่นั้นพอเรา อยากจะนอนแล้วก็ปรับลงแต่
ครับ
มันสามารถ ทำให้เป็นโต๊ะนั่งทำงานได้อีกนะครับผม
อ๋อ นี่ก็คือ mechanic เนาะใช้ mechanic ธรรมดา
ใช่ครับ ใช่เวลาโต๊ะทำงานก็ นะครับ นะเดี๋ยวผมจะที่ใส่ ปึ๊บ
อ่า ครับ
อันนี้ก็จะมี สามารถขึ้นเป็นโต๊ะได้เดี๋ยวผมขอยัดแป๊บ อ่ะทางในส่วนของหน้ารถผมยังดีไซน์เตียงให้มันเป็นโต๊ะทำงานได้ครับโดยการยกตัวนี้ขึ้นมา อ่ะแยกไว้ก่อนนะครับ
อืม
แล้วก็ใส่ฐานเข้าไป ฐานตัวนี้สามารถปรับได้ครับสูงต่ำตามความต้องการเราเลย
เอออันนี้ อันนี้ง่ายดีนะครับเนี่ย
ใช่ครับอันนี้ครับ แล้วก็หมุน
และตัวนี้
แค่นี้เอง
สำคัญคือ rotation ได้ หมุนได้
ครับผมหมุนได้ครับ
ได้ทุกองศา
ใช่ครับ
อ๋อ นี่เวลาเรานั่งแล้วก็
อ่ะนี่ เราหมุนได้
อ่า
นี่ครับ
อ่า
เราแบบ
หรือว่าอย่างนั้นเราก็เอา
ได้หมด
พื้นไม้มาปูซะหน่อยกันเปื้อน
ใช่ใช่
แล้วแต่สไตล์ของผู้ใช้
เนี่ยเรานั่ง นั่งทำงานอะไรเงี้ยครับ
อ่า
นั่งทำงานทำคอมเนี่ยแล้วก็ดูวงดูวิวได้
สามารถใช้ได้ หลบฝนได้ทานข้าวได้
ใช่หมุนได้สองฝั่ง
โอเคครับ อ่า เยี่ยมยอดเลย
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันที่ระบบไฟดีกว่าครับ
ได้ครับระบบไฟจะอยู่ใต้ใต้เบาะครับผม อ่ะที่เห็นอยู่นี้คือ หน้าจอแสดงผลนะครับผม เวลาเราดูแบตอันนี้ผมใช้ระบบไฟ
ครับ
ยี่สิบสี่ โวลต์ สองร้อยแปดสิบ
อืม
แอมป์ ควบคุมแอร์กับระบบไฟในรถทั้งคันครับ
อันนี้เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ใช่ไหมครับ
ใช่ ยี่สิบสี่ โวลต์มันจะไม่
อ๋อตัวนี้ก็
ไม่กินกระแส
จะบอกสถานะของแบตเตอรี่ว่ามีเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
และในส่วนของตัวแบตเตอรี่และระบบไฟล่ะครับ
อยู่ใต้เบาะนี่ครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับเวลาเราจะชาร์จไฟอะไรก็อยู่ใต้เบาะนี่เตียงที่สามารถกระโดดมาได้เมื่อกี้
อ๋อ แล้วก็ทำเป็นแพ็กเกจ
ใช่ครับ
ใส่กล่องไว้เลย
ใช่มีอินเวอร์เตอร์มีอะไรเนี่ยเวลาเราจะชาร์จไฟ แล้วก็มีปลั๊กให้อยู่ทางด้านนี้ครับเอาไปเสียบ
อ่า ไฟบ้านได้เลย
เสียบ เสียบไฟบ้านได้เลยครับ
อ๋อ ก็ ก็ถือว่าสะดวก
ใช่ก็มีช่องเก็บของได้แต่ โดยรวมก็ระบบไฟอยู่ใต้นี้ทั้งหมดครับผม
อ๋อ ครับ
อ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของทางท้ายรถกันบ้างนะครับผม ซื้อ
อันนี้ก็จะดูเรียบง่ายนะครับ
ใช่เรียบง่ายตั้งใจให้มันดูคลีนคลีนตา อันนี้มีลิ้นชักใหญ่
อ๋อ เก็บของได้
ใช่เป็นลิ้นชักยักษ์แล้วอันนี้เราวางของทำคงทำครัวท้ายรถได้
ครับ
แล้วก็ยังเก็บของได้ครับ อืม
โอ้ อันนี้เก็บได้ถึงเก้าอี้สนามเลยนะครับเก้าอี้สนาม
ใช่ครับ
โต๊ะสนามได้เลย
เปิดได้สองสองฝั่งครับ
อันนี้
ใหญ่
อุปกรณ์ต่างๆได้ อุปกรณ์เกี่ยวกับครัว
ใช่
อุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องมือ
ใหญ่แบบจุกๆเลย
อะไร เรียกว่าได้สองอรรถประโยชน์เลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ อย่างงี้มุกก็สอดคล้องกับด้านหลังเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ เพราะเวลาเรานั่งแคมป์เงี้ย
ครับ
เราก็นั่งหันหน้าออก
อ๋อ
แล้วเราก็ใช้ตัวเนี้ยเป็นโต๊ะวางของ วางของกิน
อา
ได้ครับผม มันจะได้ไม่เปื้อนบนที่นอนเราแบ่งแยกโซนกัน
อา นั่งตรงนู้นมองชายทะเล
ใช่ นั่งพิงหันหน้าออกของวางริมนี้
เอาของวางตรงนี้
ใช่ครับ
อา ก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับ
ครับผม
โอเคครับ โอ้โฮ คุณบอส
ครับ
ผมมองรถคันนี้แล้วเรียกว่าเป็นแบบสไตล์วัยรุ่นเลยนะ
ครับผม
คือเป็น two-tone แล้วก็สามารถทำอรรถประโยชน์ได้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น อ่า ดูเรียบง่ายหรูนะ แล้วก็การใช้ texture ของพื้นผิวต่างๆเข้ามาผสมผสาน
ครับผม ใช่ครับ
ทีนี้เกิดท่านผู้ชมเห็นแล้วรถคันนี้อยากจะให้คุณบอสทำเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยทำอะไรไปบ้างแล้วรวมราคาเท่าไหร่ครับ
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังนะครับ โดยรถคันนี้มาเป็นรถสีขาว ผมได้ทำการปรับสีใหม่ คุยกับลูกค้าว่าลูกค้าต้องการสีอะไรลูกค้าก็ให้โจทย์มาเป็นสีเขียว
ครับ
เขียวออกเขียวตุ่นๆหน่อย แล้วก็อ่าปรับสี เปลี่ยนสีให้หมด พร้อมลายสติ๊กกงสติ๊กเกอร์อ่าจัดการพ่นกันสนิมใต้ท้อง
ครับ
พร้อมยกสูง พร้อมเปลี่ยนยาง เปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับผม แม็กแต่งให้ใหม่ เปลี่ยนใหม่ แล้วก็ทาง awning rack หลังคา อุปกรณ์ต่างๆครับ อันนี้ผมทำให้ใหม่ทั้งหมด รวมกระทั่งฟิล์มอะครับ ฟิล์มรถผมก็เปลี่ยนให้ใหม่
อ๋อ นี่ขนาดนี้ภายนอกนี่ทำ ทำถึงขนาดนี้เหรอครับ
ใช่ใช่ครับ ที่เห็นแต่งๆทั้งหมดก็คือจัดการของผมเอง
แล้ว
โดยที่รถมาเดิมๆอะครับ
อ่า อ่า
แปลงโฉมให้ใหม่ทั้งคันเลย
และภายในนะครับงานเฟอร์นิเจอร์
ภายในก็จะแบ่งเป็นสองโซน โซนห้องโดยสารหน้าคนขับกับห้องโดยสารหลัง อ่า อันนี้ผมก็ทำใหม่ทั้งหมด เริ่มจากห้องโดยสารหน้า ผมก็ทำใหม่ตั้งแต่ตั้งแต่พื้นคอนโซลเบาะหลังคาเสาเอทำใหม่ทั้งหมดครับ
อืม
ไอ้พวกช่องช่องแอร์อะไรนี่ก็จะการเปลี่ยนเปลี่ยนให้ใหม่ อะไรที่มันกรอบๆแตกๆม่านอารมณ์ทั้งหมด
อืม
แล้วก็ทางด้านหลังบ้าง ด้านหลังก็จะมีพวกอ่าพื้นเลาะใหม่
ครับ
ปูฉนวนกันความร้อนอ่าใช้ไม้ เอช อาร์ ปูกันความชื้นขึ้น อ่าอ่าตามด้วยกระเบื้องยางอ่าแล้วก็อ่าผนังข้างที่เป็นเหล็กอันนั้นคือเลาะของเก่าทิ้งหมด
อื ม ครับ
ปูให้ใหม่หลังคงหลังคานี่ทำให้ใหม่ปูฉนวนใหม่ทั้งหมดครับโดยที่เห็นรวมๆนี้ทั้งคันคือจบที่ผมที่เดียวครับผม
ตัวเนี้ยถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากได้แล้ว ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาอันนี้รวมทั้งหมดทั้งคันนี้เลยนะครับ
ไม่รวมตัวรถ
อ่าไม่รวมตัวรถอย่างเดียวอันนี้เจ้าของรถหารถมาเองครับผม
อ่า
จะอยู่ สองแสนหกหมื่น ทั้งคันแต่ถ้าไม่เอาระบบแอร์กับแบตตัดไปประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทก็อยู่ประมาณ สองแสน สองแสน ต้นๆ สองแสนหนึ่ง สองแสน บวกลบประมาณนี้ครับเพราะแต่ละคันมันจะไม่เท่ากันอยู่ที่อุปกรณ์ของใช้แต่ละคันเข้ามาพูดคุยกันได้ครับว่าเราต้องการใช้
อ๋อ
สไตล์ไหนรูปแบบไหน
แอร์ต้องการมีไมโครเวฟ
ใช่ใช่
ต้องการอะไรก็อยู่ที่การดีไซน์อันนั้นก็
ใช่เพราะ ใช่อยู่ที่การ
จะว่ากันไปอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับแต่ราคาบวกลบก็จะอยู่ประมาณเนี้ยเรทประมาณเนี้ยคือทำทั้งคันนะครับ
สองแสนหก
ใช่ ถ้าไม่เอาแอร์กับแบตก็ตัดอีกไปประมาณห้าหมื่นกว่าบาทก็อยู่สองแสน
โอ้ โอเคครับ
บวกลบ
เกิดท่านผู้ชมสนใจนี่มีช่องทางในการติดต่อไหมครับ
ได้ผมเข้าไปดูที่เพจ Facebook diy Camper ครับหรือว่าโทรเบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด แปด สอง ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด สาม หนึ่ง ครับบอสครับเข้ามาพูดคุยกันได้ครับพี่
โอเค วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณบอสมากเลยที่เสียสละเวลามารีวิวรถให้เรานะครับ ถือว่าเป็นรถที่สวยงามละมุนตาเหมาะกับวัยรุ่นมากทีเดียว
ครับพี่ ครับผม
ท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ หรือมีอะไรคอมเมนต์เข้ามา เดี๋ยวมีโอกาสคุณบอสต้องช่วยผมตอบด้วยนะ
ได้ครับพี่ยินดีครับ
วันนี้เราต้องสองต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณบอสครับ
สวัสดีครับพี่